โจทย์เรื่องงานมีสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือสูตรนี้ สูตรที่หนึ่งใช้ในกรณีไหน ก็คือใช้ในกรณีที่เราเปรียบเทียบ การทำงานของคนสองกลุ่มอ่าเปรียบเทียบการทำงานของคนสองกลุ่ม นะครับ มาอ่านโจทย์เลย คนงานเก้าคนเราแค่ใส่สูตรให้ตรง คนงานเก้าคนก็คือเนี่ยทำไมมันถึงเปรียบเทียบรู้ปะเห็นไหมมันมีเลขหนึ่งกับเลขสองเห็นไหมเนี่ยก็คือมันเปรียบเทียบกันระหว่างคนสองสองกลุ่มนะ คนงานเก้าคนก็ใส่ให้ตรงนะ คนอยู่ด้านบน ช่วยกันขุดบ่อเก้าบ่อ แสดงว่าบ่อนี่คืองานนะ ใช้เวลาเก้าวันนี่ตั้งให้ตรงนะ ตรงนี้ก็คือวันคนงานนะครับ แล้วถ้าคนงานสามคนล่ะ ขุดบ่อสามบ่อ ใช้เวลากี่วันนี่ตั้งให้ตรงกัน ที่เหลือก็ตัดอย่างเดียวครับไม่ยาก x เท่ากับเก้าก็ข้อนี้ตอบเก้าวัน เก้าจุดสอง คนงานเจ็ดสิบคน ช่วยกันสร้างบ้านสี่หลังเสร็จสิบสองเดือน อันนี้หน่วยหน่วยวันก็คือเป็นเป็นหน่วยเดือนนะ ตรงนี้ก็คือเป็นหน่วยของเป็นเดือนนะ อันนี้เป็นคน อันนี้เป็นบ้านนะเป็นเป็นงาน นะครับ ต้องใช้คนงานกี่คนอ่าสร้างบ้านหกหลังให้เสร็จสี่เดือน สังเกตนะหน่วยต้องเป็นอันเดียวกัน ถ้าอันนี้เป็นเดือน อันนี้ก็ต้องเป็นเดือน โอเคปะอ่า อันนี้เป็นเดือนต้องเป็นเดือน ก็ตัดกันนะครับ x ที่แก้ออกมา มันก็จะได้เป็นสามร้อยสิบห้าวัน ข้อนี้ตอบสามร้อยสิบห้าวัน เอ้ย ไม่ใช่สามร้อยสิบห้าวันสิ เขาถามว่าใช้คนงานกี่คน สามร้อยสิบห้าคน สูตรที่สองกันมั่งนะครับ สูตรที่สองใช้ในกรณีไหน สูตรที่สองจะใช้ในกรณีที่ช่วยกันทำงานอ่า ช่วยกันทำงานนะครับ คนสองคนอ่ะร่วมกันทำงานแบบนี้นะครับ ใช้สูตรที่สอง A คือเวลาที่ A ใช้ B คือเวลาที่ B ใช้นะ แล้วก็เวลาที่ใช้ร่วมกันก็จะเป็นอันนี้ เอามาเข้าสูตรนะครับ A ทำงานเสร็จใน แปดสิบ วัน B ทำงานเสร็จใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ถ้า A และ B ช่วยกันอ่าก็คือ A บวก B เนาะ จะเสร็จในกี่วัน ก็แทนสูตรเลย แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย A บวก B อ่ะ แปดสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เป็น แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย สองร้อย เนาะ ตัด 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 อ่า เป็น สี่สิบแปด วัน อืม ถ้าช่วยกันก็จะจบภายใน สี่สิบแปด วัน ข้อ เก้าจุดสี่ ขุดสระน้ำเสร็จภายใน หก วัน A นะ ขุดสระน้ำ หก วัน B สิบสอง วัน C ยี่สิบสี่ วัน หากทั้งสามคนช่วยกัน คือข้อนี้มันต่างกับข้อที่แล้วตรงที่ว่ามันมีสามคนถูกต้องไหมครับ แต่แต่ข้อที่แล้วมันมีสองใช่ไหม พอมันมีสองอ่ะ เราเอามาเข้าสูตรได้เลย ถูกปะเราเอามาเข้าสูตรปุ๊บออกเลย แต่ถ้ามีสามอ่ะ พี่จะบอกว่าน้องจะเอาไปเข้าสูตรไม่ได้นะ คือน้องอย่าไปคิดเองว่า อ๋อ ถ้ามีสาม กูก็แค่เพิ่ม C เข้ามา อย่างนี้ คือไม่ถูกนะ ไม่ใช่นะครับ สูตรนี้ใช้ได้กับเฉพาะ A กับ B เท่านั้นมีสองคน อ่า แต่ถ้ามีสามคนเราทำไง ถ้ามีสามคนต้อง ต้องคิดเลยใช้สูตรไม่ได้นะครับ ถ้ามีสามคนพี่จะมา list ก่อนนะครับ คือพี่กำหนดให้งานเนี่ยเป็น x อ่า งานก้อนหนึ่งเป็น x นะครับ โดยที่ความสามารถของ A เนี่ยก็คือหกวัน ทำงานก้อนนี้เสร็จภายในหกวันนะครับ แสดงว่าในหนึ่งวันเนี่ย แสดงว่าในหนึ่งวันเนี่ยความสามารถที่ A ทำได้ก็คือ x ส่วนหก ถูกต้องไหม x ส่วนหก B สิบสอง วัน งานชิ้นเดียวกันนะ แสดงว่าความสามารถของ B ก็คือ x ส่วนสิบสอง คืออันเนี้ย x ส่วนหก x ส่วนสิบสอง นี่คือต่ออะไร ต่อวัน ถูกไหม ความสามารถในการทำงานในหนึ่งวัน อ่า ต่อวัน นะครับ ส่วน C ก็เป็น ยี่สิบสี่ วัน ความสามารถของ C ก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ ต่อวัน อ่า แสดงว่าในหนึ่งวัน A ทำได้เท่านี้งาน ในหนึ่งวัน B ทำได้เท่านี้งาน ในหนึ่งวัน C ทำได้เท่านี้งาน แต่ถ้าเกิดทั้งสามคนช่วยกันล่ะ A บวก B บวก C ถูกไหม เพราะเขาบอกว่าหากทั้งสามคนร่วมกัน คุณก็จับทุกอันมาบวกกันเลย อ่า จับทุกอันมาบวกกันเลย นี่ก็คือความสามารถของทั้งสามคนช่วยกันในเวลาหนึ่งวันนะครับ ทีนี้เราต้องการรู้ว่าถ้าทั้งสามคนช่วยกันใช้เวลากี่วัน คุณก็ต้องเอางานทั้งหมดที่เรามีมาหารด้วยความสามารถของทั้งสามคนในหนึ่งวัน <laughs> ตามทันไหม เพราะนั้นสิ่งที่จะเป็นไปได้ สิ่งที่จะเป็นก็คือเราจะเอางานทั้งหมดที่เราตั้ง งานทั้งหมดเราคือ x นะ เรากำหนดให้เป็น x แล้วก็เอาความสามารถในหนึ่งวันเนี่ยของทั้งสามคนเนี่ยมาหาร เราก็จะได้เป็นจำนวนวันที่ใช้ในการทำงานนั้นออกมา x ส่วนสิบสอง แล้วก็ x ส่วนยี่สิบสี่ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน มันจะต้องหาคอรนอนะ อ่า เดี๋ยวหาให้ดูนะครับ หก สิบสอง ยี่สิบสี่ หาคอรนอนะ เอาหกเลย หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สี่ ยี่สิบสี่ เนาะ สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ อ่า คอรนอจะจับคูณกันหมดเลยนะครับ หกคูณสองคูณสองเนาะ กลายเป็นยี่สิบสี่ มันก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วยคอรนอทั้งหมดอ่ะมันคือยี่สิบสี่ หกต้องคูณอะไรอ่ะ หกคูณสี่เนาะ ได้ยี่สิบสี่ อ่า สิบสองตัวเนี้ยคูณสองบนสองล่าง อืม บวก สอง x แล้วก็ยี่สิบสี่คูณหนึ่งนะ คูณหนึ่งบนหนึ่งล่าง ก็บวก x นะครับ เพราะฉะนั้นก็รวมกันก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วย สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือ เจ็ด x ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ อ่า ประเด็นเนี่ยมันคือเศษส่วนซ้อนนะตัวเนี้ย x ส่วนด้วย x โทษที x ส่วนด้วย เจ็ด x ส่วนด้วยส่วนด้วยยี่สิบสี่ x ส่วนด้วย เจ็ด x ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ นะครับ เวลาที่เราคิดเศษส่วนซ้อนเนี่ย มันมันจะบอกว่า ตัวบนเนี่ยจะอยู่เฉยๆนะ ตัวบนจะอยู่เฉยๆ เปลี่ยนหารตัวเนี้ย เปลี่ยนหารนะ เครื่องหมายขีดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนเนาะ เจ็ด x ส่วน ยี่สิบสี่ ก็กลายเป็น ยี่สิบสี่ ส่วน เจ็ด x อ่ะ แล้วสังเกต x กับ x ตัดกัน มันก็จะเหลือแค่อะไร ยี่สิบสี่ ส่วน เจ็ด เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน เจ็ด ข้อนี้จะตอบ ยี่สิบสี่ ส่วน เจ็ด วัน คือถ้าทั้งสามคนช่วยกันอ่ะ จะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ส่วน เจ็ด วัน ก็คือประมาณเท่าไหร่ ประมาณสักสามวันกว่าๆนะประมาณนั้น อืม ใช่ไหม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด อืม ก็คือสามวันกว่าๆประมาณนี้ ถ้า ถ้าร่วมกันนะ ทำงานก้อนเดียวกัน